กลับมาเจอผมอีกแล้วครับ จารย์เรย์บอลเต็งครับสำหรับเมื่อวานครับที่ให้ไปต้องขออภัยด้วยจริงๆครับดาร์บี้เคาน์ตี้เปิดบ้านทำได้แค่เสมอกับลินคอนซิตี้ไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งเสียไปเต็มๆครับสำหรับตัวเต็งเน้นๆที่ให้ไปเมื่อวานครับวันนี้ขอกลับมาแก้ตัวใหม่อีกหนึ่งวันครับอีกสักครู่ครับจะเป็นไรไปครับลองดูครับวันนี้ครับคู่ที่ผมให้ความสนใจเป็นการเจอกันระหว่างเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดพบกับมิดเดิลสโบรครับเป็นการเจอกันในฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพอังกฤษครับเตะกันเวลาตีสามตรงตามเวลาบ้านเราครับ สำหรับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเจ้าบ้านวันนี้ครับ อันดับสองของตารางคะแนนครับสามสิบนัดที่ผ่านมามีหกสิบเอ็ดคะแนนครับ ชนะไปถึงสิบแปดนัดครับเสมอเจ็ดนัดแพ้แค่ห้านัดเองครับสำหรับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเจ้าบ้านครับสำหรับมิดเดิลสโบรครับอันดับสามของตารางคะแนนตอนนี้ครับสามสิบเอ็ดนัดที่ผ่านมาชนะสิบห้านัดเสมอหกนัดแพ้ไปสิบนัดมีห้าสิบเอ็ดคะแนนครับสำหรับคู่นี้คะแนน ในอันดับตารางคะแนนห่างกันถึงสิบคะแนนครับ สำหรับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับนัดที่ผ่านมาพวกเขาเปิดบ้านชนะสวอนซีไปสามประตูต่อศูนย์ครับสำหรับมิดเดิลสโบรครับนัดที่ผ่านมาพวกเขาบุกไปชนะคาร์ดิฟได้สามประตูต่อหนึ่งครับต้องบอกว่าฟอร์มแรงด้วยกันทั้งคู่ครับสำหรับคู่นี้ครับคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเสมอกันไปสองประตูต่อสองครับ ราคาวันนี้ครับเปิดมาเป็นเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเจ้าบ้านต่อที่ครึ่งลูกครับต้องบอกเลยครับ เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดตอนนี้พวกเขาครับ อยากรักษาตำแหน่งที่สองไว้ให้ได้นานๆครับสำหรับเจ้าบ้านวันนี้ครับต้องบอกว่าถ้าติดหนึ่งในสองครับอันดับหนึ่งอันดับสองครับจะได้กลับไปเล่นพรีเมียร์ลีกฤดูกาลหน้าครับต้องบอกเลยว่าฤดูกาลนี้เชฟฟิลด์เองต้องบอกว่าเด็ดดวงจริงๆครับฟอร์มร้อนแรงเหลือเกินครับวันนี้มาเจอกับมิดเดิลสโบรครับหรือโบโลครับ มิดเดิลสโบรเองต้องบอกว่าช่วงต้นฤดูกาลครับยังอยู่ท้ายตารางครับแต่ทำไปทำมาครับไมเคิลคาริกครับอดีตนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเข้ามาคุมทีมแทนโค้ชคนเก่าต้องบอกว่าโอ้โหทำผลงานได้ดีเหลือเกินครับโอ้โหขึ้นมาอยู่อันดับสามเฉยเลยตอนนี้มีโอกาสดีครับที่จะติด หนึ่งในหกครับเพื่อไปเพย์ออฟเพื่อไปเล่นพรีเมียร์ลีกฤดูกาลหน้าเป็นโอกาสดีจริงๆครับต้องบอกว่าทั้งสองทีมมาเจอกันวันนี้ครับสูสีกันเหลือเกินครับบอลคู่นี้ ต้องบอกว่าโอ้โหฟอร์มมัน ร้ายกาจครับฟอร์มมันร้อนแรงด้วยกันทั้งคู่ครับราคา ครึ่งลูกของเชฟฟิลด์ต้องบอกว่าวัดใจจริงๆครับคู่นี้ถ้าเอาจริงๆนะครับผมมองครับเชฟฟิลด์เจ้าบ้านพวกเขาครับดูดีกว่าพวกเขาเป็นทีมหนึ่งที่ลงเล่นในบ้านต้องบอกว่า ห้านัดหลังสุดครับลงเล่นในบ้านพวกเขาชนะตลอดเลยครับไม่แพ้ให้กับทีมใดไม่สะดุดเสมอกับทีมใดโบโลเองต้องบอกว่าเป็น ทีมที่ดีครับกำลังร้อนแรงแต่พวกเขามักจะมีปัญหาครับในการเล่นเป็นทีมเยือนครับสำหรับโบโล เจอกับทีมใหญ่ๆไปเนี่ยพวกเขามักจะแพ้ตลอดครับในการเล่นเป็นทีมเยือนมักจะมีปัญหาตลอดครับสำหรับคู่นี้ผมมองแล้วครับ เชฟฟิลด์เจ้าบ้านครับเชฟฟิลด์ พวกเขาครับอยาก รักษาอันดับสองให้นานๆครับวันนี้ในบ้านพวกเขาต้องสามแต้มเท่านั้นครับคู่นี้ผมมองว่ารูปเกมอาจจะ สูสีกันครับแต่เชื่อแล้วครับท้ายที่สุดเชฟฟิลด์จะใช้ความเก่าครับเกมรุกที่ดูดีกว่าบทชนะมิดเดิลสโบไปได้ในท้ายที่สุดครับสำหรับคู่นี้ผมมองครับเจ้าบ้านน่าจะเฉือนได้ครับไม่น่าจะมีปัญหากับกับสามแต้มของพวกเขาครับพวกเขาดูดีกว่าจริงๆครับดีด้วยกันทั้งคู่ครับแต่เชฟฟิลด์ ยูไนเต็ดดีกว่าเยอะครับสำหรับคู่นี้ให้ไปเลยครับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดต่อที่ราคาครึ่งลูกครับโอเคครับสำหรับวันนี้ครับก่อนจากกันอย่าลืมนะครับมาตามผมที่ไลน์แอดนี้ได้เลยฟุตบอลสเต็ปต้องบอกว่า กำลัง กำลังดีเลยครับกำลังมาดีเลยครับ อาจจะมีเสียบ้างสะดุสะดุดบ้างครับแต่ผมบอกเลยครับหนึ่งเดือนครับถ้ามาตามผมผมบอกเลยครับผลประกอบการเป็นบวกแน่นอนครับโอเคครับอย่าลืมนะครับก่อนจากกันวันนี้กำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กับตัวผมและทีมงานครับด้วยการกดไลค์กด Subscribe กดติดตามครับอย่าลืมกดกระดิ่งครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลดีๆจากทางเราครับสำหรับวันนี้ค่ำคืนนี้ครับดูบอลเชียร์บอลลุ้นบอลกันให้สนุกแล้วกลับมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้กับผมครับจารย์เรย์บอลเต็งครับ